ครับสวัสดีครับทุกท่าน นะครับสินค้าเหล่านี้นะครับ เป็นสินค้าที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งซื้อที่อื่น ได้แต่สินค้านะครับแต่ซื้อที่นี่มีเงินปันผลนะครับ ซึ่งเวลาเรามาซื้อสินค้าที่นี่นะครับในระบบเนี่ยจะทำการคำนวณคะแนนที่เราซื้อนะครับทุกๆวันเป็นรายวันเลยนะครับคำนวณเพื่อจ่ายผลประโยชน์กลับคืนมาให้เรานะครับขั้นต่ำก็วันละพันถึงวันละหมื่นห้านะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็น น้ำยาล้างจานด้านนี้นะครับผม นี่แหละครับถ้าท่านอยากรู้ความลับนะครับว่า สินค้าเราเนี้ย สร้างรายได้ให้เราได้ยังไงขั้นต่ำวันละพันนะครับ กรอกชื่อนะครับเบอร์โทรอีเมลที่เป็นของจริงเท่านั้นนะครับลงใน ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วทุกท่านจะได้รับทราบนะครับว่าการสร้างรายได้ โดยการใช้สินค้าเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยทำได้ยังไงนะครับก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ